สวัสดีครับวิดีโอนี้ที่พงทำขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้วันที่พงอัดวิดีโอนะครับก็เป็นช่วงที่จะกำลังเข้าช่วงปลายปีละคือถ้าเกิดย้อนไปเมื่อสักประมาณ 1-2 ปีที่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นช่วงปลายปีกับต้นปีเราก็จะเจอปัญหาฝุ่น PM 2.5 กันแต่ว่าในปีนี้เราอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องนั้นเท่าไหร่เราคงมาสนใจในเรื่องโควิด -19 กันมากกว่าถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูดีๆผมเชื่อว่าตอนนี้แทบจะทุกบ้านก็จะมีเครื่องฟอกอากาศอยู่แล้วถูกไหมแล้วผมเชื่อว่ายี่ห้อที่มีกันเยอะที่สุดน่าจะเป็นตัวของ Xiaomi คือตัว Xiaomi เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจว่าหลายๆคนที่จะตัดสินใจซื้อเพราะว่าหนึ่งเลยคือหน้าตามันโอเคมากๆใช่ไหม หน้าตาโอเคมากราคาก็ดีตัวไส้กรองก็หาซื้อง่ายฟังก์ชันฟีเจอร์ผมก็ถือว่ามันเป็นเครื่องฟอกอากาศที่ค่อนข้างจะ friendly แล้วก็ถือว่ามีฟีเจอร์ที่คุ้มกับราคาที่เราจ่ายมากๆถูกไหมครับแต่ว่าเวลาที่ตัวไส้กรองเนี่ยมันหมดอายุไปแล้วหมายความว่ามันใช้งานจนมันแทบจะกรองอะไรไม่ได้แล้วเราก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่ถูกไหมครับวันนี้เราจะมาคุยกันดีกว่าครับว่าไส้กรองแต่ละสีมันมีคุณสมบัติอะไรเหมาะกับการใช้งานแบบไหนเนาะเอาแค่เรื่องไส้กรองเพราะว่าตัวเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันก็จะมีรุ่นใหม่ออกมาก็มีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาแล้วก็อาจจะเพิ่มความสามารถในการใช้ในพื้นที่ที่มันใหญ่ขึ้นแต่ว่าตอนนี้เรามาเริ่มกันจากสีฟ้าก่อนดีกว่าครับตัวสีฟ้าก็จะเป็นสีมาตรฐานเลยก็คือมีคุณสมบัติที่จะกรองตัวฝุ่น PM 2.5 ได้แล้วพอเราใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะหมดอายุถูกไหมครับเวลาหมดอายุก็คือมันไม่สามารถที่จะกรองอะไรได้แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่เข้ามาทีนี้เวลาเปลี่ยนเครื่องเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเปลี่ยนทั้งเครื่องใช่ไหมเราแค่ซื้อไส้กรองตัวใหม่มาอัปเกรดมาเปลี่ยนก็ได้ทีนี้บอกนิดนึงว่าสำหรับคนที่เวลาซื้อเครื่องฟอกอากาศของ Xiaomi มาแล้วตัวไส้กรองเขาไม่ได้ให้เป็นสีฟ้าแสดงว่าเขาอัปเกรดเป็นรุ่นที่มีความสามารถสูงขึ้นมาให้เราเลยแต่ส่วนมากก็จะได้สีฟ้าแล้วเท่าที่พงลองซื้อมา2ตัวพงก็ได้สีฟ้ามาทั้งหมดครับแต่ทีนี้เวลาที่เราจะซื้อไส้กรองมาเปลี่ยนมันก็จะมีให้อัปเกรดทั้งหมด3สีสีเขียวสีม่วงแล้วก็สีเทาอย่างตัวสีเขียวก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ มันก็มีหน้าตาแบบนี้เป็นสีเขียวอ่อนๆคุณสมบัติของตัวสีเขียวก็คือมันสามารถที่จะกรองกลิ่นได้คือมันจะกรองพวกสารระเหยที่เป็นพวกฟอร์มาลดีไฮด์ได้ครับก็มันก็เป็นก๊าซแบบนึงเนาะซึ่งตามที่ผมเข้าใจมันน่าจะกรองพวกกลิ่นอาหารได้แต่ที่แน่ๆคือมันกรองพวกกลิ่นจากสีอะไรพวกนี้ได้ครับเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเหมาะกับพวกสถานที่ที่เพิ่งรีโนเวทใหม่ๆทาสีใหม่พวกนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ไส้กรองสีเขียวก็น่าจะกรองกลิ่นเข้าไปให้หมดได้เร็วขึ้นแต่ทีนี้สำหรับเรื่องกลิ่นอาหารพงไม่แน่ใจจริงๆ แต่ว่าอยากจะรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามาดูหน่อยละกันครับว่าใครเคยมีประสบการณ์หรือว่าใครเคยลองใช้แล้วมันได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็ฝากคอมเมนต์เล่าให้เพื่อนๆหรือพงฟังหน่อยละกันครับก็ทุกคนก็จะได้รู้ว่ามันใช้กรองกลิ่นอาหารได้หรือเปล่าทีนี้ตัวสีเขียวก็มีราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณน่าจะสัก700บาทมั้งพงจำไม่ค่อยได้แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะซื้อสีไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวพงทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างต่อไปมาต่อกันที่สีม่วงดีกว่าครับ ตัวสีม่วงก็จะมีคุณสมบัติในการกรองเชื้อแบคทีเรีย ไม่รวมถึงไวรัสนะ กรองแบคทีเรียอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับห้องที่ต้องการความสะอาดที่ต้องการเรื่องความปลอดภัยสำหรับเชื้อโรคเป็นพิเศษ อย่างเช่นตามโรงพยาบาลครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีเบบีมีน้องตัวเล็กๆ ถ้าเกิดว่ากังวลว่าน้องอาจจะป่วยง่ายก็ไส้กรองตัวนี้ก็น่าจะเหมาะเนาะ หรือว่าถ้าเกิดใครเลี้ยงสัตว์เลี้ยง แล้วกลัวว่ามันจะมีเรื่องแบคทีเรีย ไส้กรองสีม่วงก็น่าจะเหมาะอยู่เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะได้รับความนิยมพอสมควรเนาะ เพราะว่าใช้ได้หลายโอกาส แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเกิดเรื่องกลิ่นกับเรื่องแบคทีเรียสำหรับพง concern เรื่องแบคทีเรียมากกว่า ทีนี้นอกจาก2ตัวนี้มันยังเหลืออีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวสีเทา ตัวสีเทาก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องคุณสมบัติของตัวสีเทาผมว่าตอนนี้เรามาทำความเข้าใจการทำงานของเครื่องฟอกอากาศกันก่อนดีกว่า มันทำงานง่ายมากเลย มีไส้กรอง แล้วอุปกรณ์อีกชิ้นที่สำคัญมากๆก็คือพัดลม ขอให้มันมีพัดลมตัวหนึ่งอยู่ข้างบน มันก็จะดูดอากาศออกไปครับ แล้วก็อากาศที่เข้ามาเนี่ยก็คืออากาศที่เข้ามาจากรอบๆตัวเครื่องฟอกอากาศของเรา มันก็จะเหลือแต่อากาศที่เราต้องการครับ แล้วพัดลมก็จะระบายออกไปทางด้านบน มันก็จะทำงานแค่นี้แหละ แล้วทำไมเราต้องซื้อตัวเครื่องฟอกอากาศด้วย ก็ง่ายๆเลยครับ จริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการจากเครื่องฟอกอากาศ มันมีตัวพัดลม แล้วก็โอเค บางคนอาจจะบอกว่ารูปทรงสวยงาม แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งคือมันมีเซ็นเซอร์ที่จะคอยบอกเราว่าตัวไส้กรองของเรา มันใช้งานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว มันยังมีความสามารถกรองพวกสิ่งต่างๆได้ไหม คือถ้าเกิดมันกรองได้น้อยมากๆแล้ว หรือกรองไม่ได้แล้ว ยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนไส้กรองถูกไหมครับ โอเค ทีนี้หลักการการทำงานมันก็มีแค่นั้นแหละครับ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของสีเทากันบ้างดีกว่าครับ ตัวสีเทาก็จะมีคุณสมบัติพิเศษ 2 อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือเหมือนกับตัวสีเขียวเลย คือมันสามารถที่จะกรองกลิ่นได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถกรองฝุ่นที่มีขนาดเล็กได้ครับ มันเล็กได้ถึง PM 0.03 เลย คือเล็กกว่า PM 2.5 ได้เยอะมาก ตัวนี้ก็ยังสามารถกรองได้อยู่ดีครับ ก็น่าจะเลือกกันถูกแล้วครับว่าตอนนี้ใครเหมาะที่จะเลือกไส้กรองสีอะไร ราคาไม่ได้ต่างกันมากครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้ราคาแต่ละตัวก็ลองลงไปดูที่ลิงก์ได้ครับ แล้วถ้าเกิดว่าสั่งซื้อกับไทยซูเปอร์โฟนเนี่ย พงรับรองว่าก็จะได้ของเร็วพอสมควร เพราะว่าอันนี้พงขนาดพงสั่งซื้อช่วงที่มันโปรโมชั่นตอน 9.9 ก็คือวันที่ 9 เดือน 9 ใช่ไหมครับ ปกติเวลาซื้อในโปรโมชั่นพวกนี้ก็จะมีการส่งของที่ช้าหน่อย แต่อันนี้พงสั่งซื้อไปตอนขนาด 9 เดือน 9 2 วันก็ได้ของละ ก็ถือว่าเขาเป็นร้านที่มีการจัดการในการส่งของได้เร็วมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะตอบคำถามได้ข้อมูลแน่นพอสมควรเลย ยังไงลองดูแล้วกันครับ ก็อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไร แต่ว่าอยากจะแชร์เฉยๆว่าพงซื้อมาลองแล้วก็อยากจะเอามาอธิบายด้วยว่าเวลาเราซื้อเราจะได้ซื้อของที่เหมาะกับเราไม่ได้จำเป็นจะต้องซื้อของที่เป็นรุ่นท็อปที่สุด ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับกับ จะเรียกว่ารีวิวได้ไหม ช่างมันก็ขอปิดวิดีโอแค่นี้เลย ยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ